นี่จะมารีวิวอันนี้ อันนี้
รอแป๊บนึง
ตอนนี้เราก็ปรุงรสนะคะ เอาตัดเร็วๆดิ เถื่อนเถื่อน เรื่องเถื่อนใครบอก โอ้ยจะไม่เผ็ดได้ไงก็ดูไอ้นี่มันเยอะอะ
แล้วก็มาคนคน
อือหือ จะกินได้ไหมเนี่ย ทีนี้จะลองกินแล้วนะ เฮ้ยแม่งเผ็ดจริงว่ะ แบบว่าอร่อย ไม่เท่าไหร่ ได้ อร่อยด้วย เข้าปากค่ะ
อะไร
เร็วๆ
พี่นัท
มันเผ็ดตรงไหน
อย่าสำลัก เฮ้ยเผ็ด
บอกเลยว่ากินแล้วหยุดไม่ได้ ถ้าหยุดปุ๊บเผ็ดปั๊บ
มา เหรอครับ เออที่โทรหาใครรู้ได้ไง
พี่นัทต้องระแวงเหมือนเบสคนจะโทรแกล้งเรา
โทรหาว่า เห็นใครบอกอยู่ห้องพี่ออส เออ อ่าฮะ นี้ไอ้คราวก่อนนะพี่เออคุยกับน้องคุยกับทางคุณปื้มแล้วทีนี้ก็คือบอกเขาไปแล้วว่า
อร่อย
ตัวเนี้ยทางเนี้ยทางทางคุณพี่อะเขาเป็น
เผ็ดทนได้
ตัวค่ารถทางออกแบบมาคือว่าต้องใส่ตัวนี้ก่อน
แต่ห้ามหยุดนะ
อืมคุณเอ่อคุณปื้มก็บอกก็โอเคก็เดี๋ยว ให้ทางนู้นประสานงานก่อนไหมให้เขาใส่สัญญาก่อน ในส่วนเรื่องพอใส่สัญญาปุ๊บเดี๋ยวพี่ประสานงานต่อให้ อืม เอ่อ จะทำแบบไหนล่ะ แม่ปกติอะปกติก็คือว่าเอ่อ ใช้ใบที่ทางคุณพี่เสนอมาเลย
ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่ว่า น้ำตาเริ่มไหลแล้ว ขี้มูกด้วย กินแล้วห้ามหยุดเลย หยุดปุ๊บความเผ็ดมา